กราบคารวะอาจารย์หมอเขียว เจริญธรรมสำนึกดี มี เอาใหม่นะคะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวกราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกพี่น้องหมู่มิดีทุกท่านค่ะ ชื่อพรพิษสามสี เป็นเตรียมจิตอาสา สังกัดสวนป่านาบุญสองอายุ 62 ปี อยู่ที่จังหวัดปัตตานี เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรี หลักสูตร 7 ปี สถาบันวิชชารามค่ะ วันนี้ <laughs> กิเลสมันบอกว่า ไม่ส่งการบ้านดีกว่า <laughs> เดี๋ยวก็ ไม่ได้ เพราะว่า สู้กับกิเลสดีกว่า เพราะว่าเป็นคน แพ้กิเลสอยู่เรื่อยๆค่ะ <laughs> ต้องลุกขึ้นมาสู้ค่ะ คือ แบบนี้นะคะ มีพี่น้อง เมื่อสัก เกือบปีแล้วค่ะ มีพี่น้องท่านหนึ่งท่านก็โทรศัพท์มาแล้วก็มาหาด้วยค่ะ ท่านก็แนะนำ ชวนแบบคล้ายๆเชิญชวนไปลงทุนกับบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งค่ะ แล้วลงทุนเป็นเงินระดับแสน แล้วคือ ใจ ใจพิษรู้ตั้งแต่ที่แรกแล้วว่า ไม่ยุ่งไม่เอาทางนี้ค่ะ เพราะว่า มันมาอยู่กับแพทย์วิถีธรรมแล้วมันไม่ใช่ค่ะ ท่านก็ชวนแล้วก็ท่านก็มาหาด้วยแนะนำว่าได้กำไรดีนะ อะไรลงทุนเป็นหลักแสนแต่ได้เงินมาเท่าตัวได้ครึ่งต่อครึ่งค่ะ แล้วเมื่อวานท่านก็โทรศัพท์มา แล้วก็ทีนี้ พิษอยู่ที่ สวนกับคนข้างๆพ่อบ้านนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็ไม่สะดวกที่จะคุยกับท่าน แล้วก็พอเห็นเบอร์ท่านนี้ก็รู้สึกว่า มีความคิดว่าท่านคงจะโทรมาเรื่องเดิมอยู่แล้วแหละ เรื่องเดิมอยู่แล้วก็ไม่รับสายแล้วประกอบกับ ไม่สะดวกที่จะรับเพราะว่ามีคนข้างๆ อยู่คุยไม่สะดวก แล้วท่านก็โทรมาประมาณสัก2 สายแล้วก็พอ กลับถึงบ้าน บ่ายแก่ๆค่ะ ท่านก็โทรมาอีก แล้วทีนี้ ก็มีคนข้างๆอยู่ใกล้ๆเหมือนกันก็ไม่รับสายเหมือนกัน แล้วก็ เห็นเบอร์ท่านก็ขยาดกิเลสขยาดไม่อยากจะรับสาย เพราะว่าคิดว่าท่านคงจะโทรมาคุยเรื่องเดิมๆค่ะ แล้วก็สักพักนึง ไม่เอาดีกว่า เราโทรกลับไปหน่อยดีกว่า เราโทรกลับไปหน่อยสะดวกไม่มีคนข้างๆแล้วเราก็โทรกลับไปหน่อยดีกว่า โทรคุยกับท่าน ผลปรากฏว่าท่านไม่ได้คุยเรื่องที่ว่าการลงทุนมาร่วมชวนลงทุนเลยค่ะ ท่าน คุยเรื่องที่ว่าจะสั่งของอ่ะสั่งซื้อของว่ามีไหมสินค้าตัวนั้นนะคะ มีไหมอยากได้เพราะว่า เอาไปใส่แล้วดีมากใส่ดีมากเลยค่ะ ทีนี้ก็ ท่านก็แล้วก็พอคุยกันไปคุยกันมาก็ถามทุกข์สุขกันท่านก็ว่า ระยะเวลา 6-7 เดือนเนี่ย ท่านลงทุนไปเงินเป็นเงินเงินแสน แล้วท่านก็ได้มาเท่าตัวเลยค่ะคุ้มเกินคุ้มแล้วค่ะได้ทุนกลับด้วยแล้วก็ได้ กำไร ครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะแล้วก็ท่านก็ลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆแต่ท่านก็บอกว่าตอนหลังก็เหมือนกับระมัดระวังกลัวเหมือนกันว่าเขาจะหลอกอะไรทำนองนี้ ก็ได้คุยธรรมะกับท่านเล็กๆน้อยๆตามฐานของเราตามฐานของท่านน่ะ พอคุยเสร็จท่านก็บอกว่าท่านสบายใจมากเลยท่านที่ท่านได้คุยกับเรา แล้วทีนี้ คือ เรา ก็บอกก็ตั้งแต่เจอแพทย์วิถีธรรมเจออาจารย์หมอเขียวก็ลอตเตอรี่ก็ไม่ซื้อมาเป็นปีๆแล้วค่ะแล้วเงินในสลาก ที่ว่าในสลากธนาคารสลากออมสินใดก็พอครบงวดก็ไปถอนออกค่ะ ก็ไปถอนออกแล้วทีนี้ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณแพทย์วิถีธรรมขอบคุณอาจารย์หมอเขียวที่ว่าได้ ให้คำแนะนำที่ถูกตรงถูกต้องค่ะไม่ ได้โลภอะไรเอาแบบพอกินน้อยใช้น้อยกินน้อยใช้อยู่แบบพอเพียงเรียบง่ายอะค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ผิดเหมือนกันที่ว่า ไปทายใจท่านว่าท่านจะต้องโทรมาคุยเรื่อง ที่ว่ามาชวนลงทุนอีกค่ะ ก็ การกระทำเดียวกันมีเหตุผลในการกระทำฝ่าล้านเหตุผล ต้องระวังอคติหรือความเข้าใจผิดจากการคาดเดาที่ผิดของเรา บททบทวนข้อ 7 หลัก 5 ข้อที่นำพาชีวิตพ้นจากนรก ตลอดกาล นานอย่าทายใจผู้อื่นอย่าใจร้ายผู้อื่นอย่าโกหกผู้อื่นอย่าชิงชังผู้อื่นอย่าเบียดเบียนผู้อื่นอันนี้ก็ต้องขอโทษ แบบขอโทษด้วยที่ว่าทายใจท่าน ท่านว่าท่านต้องมาพูดเรื่องนี้แน่นอนกิเลสบอกว่าอย่ารับสายและประกอบกับ มีคนข้างๆอยู่พูดก็ไม่สะดวกค่ะ กราบสาธุค่ะ
อนุโมทนาเพื่อนพิษค่ะ ค่ะแล้วก็ เป็น อีกท่านหนึ่งนะคะที่ท่านนำความรู้หรือข้อมูลที่ได้รับเอาไปปฏิบัติด้วยนะคะเอาไปปฏิบัติแล้วก็เกิดความผาสุกเนาะเราจับได้ว่าเนี่ยเรา ประเมินได้ว่านี่คือเส้นทางที่ ถูกต้องถูกตรงแล้วเราก็ยินดีกับการที่ก้าว อยู่ในเส้นทางนี้นะคะค่ะขอบคุณและอนุโมทนาเพื่อนพิษค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะในหลายท่านที่ส่งการบ้านนะคะก็จะมีข้อมูลเหมือนกันว่าก่อนจะส่งมีกิเลสมาบอกว่าอย่าส่งเลยเหมือนกันนะคะแต่ท่านก็จะ ผ่านก้าวข้ามตรงนั้นมาได้จากการที่ สลายกิเลสของเราหรือว่าไม่ได้เชื่อกิเลสนะคะทำให้พวกเราได้ฟังเรื่องราวดีๆจากปากของท่านแล้วก็ได้ประโยชน์จากเรื่องราวที่ท่านมาเล่าสู่เราฟังนะคะ พี่น้องท่านใดที่ อยู่ในห้องด้วยกันตอนนี้มีกิเลสมาบอกว่าอย่าส่งการบ้านเลยอย่าส่งการบ้านเลยนะคะลอง ไม่เชื่อฟังกิเลสดูนะคะแล้วเราก็จะได้สภาวะที่จะมาเป็นประโยชน์แล้วก็ได้บำเพ็ญกุศลร่วมกันด้วยค่ะบำเพ็ญบุญด้วยนะคะได้ชำระกิเลสนั้นแล้วก็บำเพ็ญกุศลด้วยค่ะกับการแบ่งปันเรื่องราวที่เราเผชิญนะคะ